สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงพนักงานของผมคนหนึ่งแล้วกันนะครับเขามาทำงานกับผมตั้งแต่อายุ 17-18 นะครับมาตั้งแต่เรียนปวสเลยนะครับแล้วก็ทำงานกับเรามาประมาณกี่ปีนะ
ประมาณ 4-5 ปีค่ะ
ประมาณ 4-5 ปีนะครับจากการที่เขาเรียนที่โรงเรียนของเขาเนี่ยแค่เพียงเดบิตเครดิตเท่านั้นเองที่เหลือเนี่ยมาทำงานกับ Yellow นะครับแล้วเขาก็ได้มีโอกาสได้ทำในเรื่องของการยื่นภาษีรายเดือนการคีย์ข้อมูลลงในโปรแกรมเพจการออกไปวางระบบบัญชีกับอาจารย์เจี๊ยบการปิดบัญชีแล้วมีอะไร
จดทะเบียน
จดทะเบียนจัดตั้งจดทะเบียนเลิกกิจการนะครับ
ค่ะ
ช่วงเวลาที่เขาอยู่กับเราประมาณ 5-6 ปี
4-5 ปี <chuckles>
ช่วง 4-5 ปีนะครับคุณเชื่อไหมว่ามูลค่าของเขาในการทำงานในช่วง 4-5 ปีเนี่ยมันมีมูลค่าสูงมากเลย
ค่ะ
และตอนนี้เขาก็จบแค่เพียงปวสบัญชีเท่านั้นแต่ตอนนี้ครับเขาออกจากเราไปแล้วเขาสามารถไปทำงานและอัพเงินเดือนได้แพงนะ
แพงค่ะอาจารย์ก็คือร่วม 30,000 บาทนะคะเพียงแค่เขาเนี่ยเป็นผู้ช่วยของผู้จัดการ
ซึ่งจริงๆแล้วเขาเป็นผู้จัดการบัญชีได้แหละแต่ด้วย
นะคะ อ่ะ ด้วยวัย <chuckles> ค่ะ
วัยและด้วยวุฒิที่เขายังไม่ได้จบปริญญาตรีแหละก็เลยยังไม่ได้เป็นผู้จัดการบัญชีนะอันนี้กำลังจะมาเล่าให้ฟังว่าแค่เพียงคุณได้มีโอกาสได้ทำงานหรืออยู่ในสิ่งแวดล้อมในงานบัญชีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อือหือ
คุณก็จะมีความรู้ที่จะมีค่าจ้างในราคาแพงได้
ค่ะ
แต่ปัญหาคือคนคนหนึ่งจะอดทนได้ไหมกับการที่จะอยู่ในภาวะที่กดดันหรือทำงานอย่างหนักในเรื่องของงานบัญชี ได้ถึง 4-5 ปี
อ๋อในสำนักงานบัญชีด้วยใช่ไหมคะ <chuckles>
ในสำนักงานบัญชีคือต้องบอกก่อนว่าคนบางคนเนี่ยเห็นปัญหาและเห็นอุปสรรคเนี่ยเขาก็ลาออกไปเพราะเขาไม่อยากจะอยู่กับปัญหา
มันปวดหัวเนาะ
ครับแต่พนักงานของผมคนนี้เนี่ยเขาไม่มีทางเลือกครับเขาโดนผมว่าเขาโดนผมบีบคั้นยังไงก็ตามให้เขาต้องสู้ให้เขาต้องดิ้นรนเนี่ยเขาต้องอยู่เพราะว่าเขาไม่มีทางไปไอ้ปัญหาของเขาตรงนี้แหละมันทำให้เขาจะต้องทนอยู่เพราะว่าถ้าเกิดออกจากที่ไปมันไม่รู้จะไปยังไงก็เลยต้องทนอยู่แต่ด้วยความที่เขามีภาวะความอึดอยู่ในตัวเองเนี่ยเขาก็เลยสามารถเอาพลังที่เขามีความอึดเนี่ยมาทนอยู่แล้วก็อัพตัวเองเหมือนเอาตัวเองเนี่ยขึ้นมาในระดับที่มีความสามารถเพิ่มขึ้นเพราะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดตัวเองไม่ยอมจะ up level ตัวเองตัวเองไม่ยอมทนเหนื่อยตัวเองจะต้องลาออก
ค่ะ
แต่เขายอมทนเหนื่อยที่อยู่ถึง 4-5 ปี
ใช่ค่ะเพราะว่าหลักการทำงานของงานทางด้านบัญชีเนาะมันต้องอาศัยในเรื่องของการทำซ้ำนะคะซ้ำๆๆๆคือการทำงานซ้ำเนี่ยแม้เราไม่มีความรู้ใดๆก็ตามคือเราต้องรู้โดยปริยาย
ใช่
<chuckles> นะคะ
คุณถูกบังคับให้ต้องทำนะ
ใช่ๆ
ไม่ทำก็ต้องไล่คุณออกถูกไหมแต่ไอการที่คุณเจอภาวะแบบนี้มันเป็นการ
<chuckles>
up level ของคุณไปโดยปริยายโดยเอาสถานการณ์ที่เป็นวิกฤตอะกลายเป็นโอกาสกับชีวิต
ค่ะ ใช่ค่ะ
คำถามถ้าเกิดผมไปถามเขาว่าคุณคิดว่าคุ้มไหมที่อยู่กับ Yellow มา 4-5 ปีผมเชื่อว่าเขาต้องบอกว่าคุ้มแน่นอน
คุ้มค่ะอาจารย์เพราะว่าทุกวันนี้เขาก็มองว่าเขาคุ้มนะคะ
เหรอเขาบอก
ซึ่งใช่ๆคือน้องคนเนี้ยมาอยู่ที่บอกว่า 4-5 ปีคือเขาอยู่กับเรา2ปีก็คือปวสแล้ว3ปีทำงานต่อ นะคะต้องบอกกับทุกท่านแบบนี้นะคะแล้วก็3ปีที่ว่านี้นะคะเขาก็ เรียนควบคู่ไปด้วยแต่มีการ drop ไปด้วย1ปีนะคะแล้วก็ต่อปริญญาตรีไปอีกนะคะซึ่งปริญญาตรียังไม่จบดีเขาก็ลาออกเพื่อที่จะ up เงินเดือนที่อื่นต้องยอมรับกันตรงๆนะคะว่าเงินเดือนในสำนักงานบัญชีเนี่ยค่อนข้างน้อยหรือต่ำนั่นเองนะคะแต่ถ้าเกิดทนอยู่ได้อาศัยการทำงานหลายๆธุรกิจหลายๆรูปแบบคุณก็จะเป็นคนที่เก่งและเชี่ยวชาญค่ะ
ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่มีพนักงานคนนี้คนเดียวที่ทนอยู่ถึง 4-5 ปี และมีเพื่อนเขาอีกหลายคนที่ก็ยังทนอยู่ 4-5 ปีด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วคุณเชื่อไหมครับว่ามันมีคน ที่เป็นคนกลุ่มใหญ่ด้วยนะที่มาอยู่กับ Yellow อาจจะมาอยู่แค่เพียง 3 เดือน 6 เดือน 1 ปี แล้วก็ออก
ค่ะ
คนกลุ่มนี้มีจำนวนมาก เขาไม่ได้มาทนอยู่เหมือนกับคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมว่าไง
ค่ะ
นะด้วยภาวะที่เขาอาจจะมีทางเลือกของชีวิตมากกว่าคนกลุ่มที่เราพูดถึง
อืม ค่ะ
หรือบางทีเขาอาจจะไม่ทนงานหรือบางทีเขาอาจจะเปลี่ยนงานใหม่ที่ดีกว่าได้เงินเดือนเยอะกว่าเขาอาจจะออกไปแต่ที่แน่นอนครับเมื่อเขาไม่ได้ทนอยู่ตรงเนี้ยนานๆแน่นอนความรู้ความสามารถของเขาก็มันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะ
ค่ะ อือฮึ
ตรงนี้ก็จะมีคน2กลุ่มแล้วกันที่เข้ามาที่ Yellow แต่ผมก็เลยจะบอกว่าไอ้คนกลุ่มที่อยู่นานเนี่ยผมเห็นเลยว่าเขามีชีวิตที่ดีขึ้นจากไอ้ความสามารถที่เขาถูกกดดันให้เขาต้องมีนะแล้วก็ผมก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากเลยกับการที่จะลงทุนในช่วงเวลาหนึ่ง3
ค่ะ
ปี 4 ปีแล้วคุณสามารถมีปีกที่จะบินไปอย่างอิสระได้ที่ไหนก็ได้ในประเทศไทย
ใช่ค่ะแล้วก็ที่มาพูดในคลิปนี้นะคะคือเราสองคนน่ะรู้สึกยินดีกับคนกลุ่มที่แบบว่าออกจากเราไปแล้วคุณไปมีชีวิตที่ดีสามารถ อัปเงินเดือนได้ในระดับที่สูงขึ้นเมื่อเทียบกับวัยคนอื่นๆที่วัยเดียวกันน่ะนะคะค่ะ
ของคุณ แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่มาอยู่กับ Yellow ทุกคนจะประสบความสำเร็จหมดนะครับก็มีบางคนที่ประสบความสำเร็จและไม่ประสบความสำเร็จแตกต่างกันไปตามความตั้งใจในการ มาใช้ชีวิตในการทำงานที่แตกต่างกัน
ค่ะ